ถ้าทั้งชีวิต ฉันจะต้องรออยู่กับ การรอคอยความฝันของคอปเตอร์ ที่มันไร้จุดมุ่งหมายแบบเนี้ย ฉันคงทนรอต่อไปไม่ไหวหรอกนะ ฉันต้องการความก้าวหน้าไม่ใช่การย่ำอยู่กับที่
ชน คุณศรัทธาในความฝันไหม
ฉันศรัทธาในความล็อก ลองคิดดูสิ ชนทำงานนี้มาได้แค่หกเดือน ฉันก็เดินนำหน้าความฝันของคอปเตอร์มาได้ไกลขนาดนี้ และถ้าในอนาคต ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันวางแผนไว้ ห้าปีข้างหน้าฉันก็จะสุขสบายมีเงินทองใช้โดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าชนมีลูกทีมของชนที่คอยทำงานให้ชนไง ทีนี้ชนอยากไปไหนชนก็จะได้ไป และครอบครัวของชนก็จะมีความสุขมากขึ้นซึ่งมันต่างกับของคอปเตอร์ คือมันเป็นพวกที่จมปลัก จมปลักอยู่กับความฝัน ฝันที่จะขายงานภาพ ฉันไม่คิดว่ามันจะกินได้หรอกนะ
แล้วสิ่งที่ชนคิด มันต่างกับความฝันยังไง
ฝันฝันมันก็แค่ฝันนะเข้าใจไหม แทนที่ชนจะ ให้เตอร์วิ่งตามความฝันแบบนั้นอ่ะ ชนอยากให้เตอร์มาเข้าร่วมทีมของชนจะดีกว่า
ชน คุณเคยมีความฝันไหม ชนจำเรื่องปีเตอร์แพนได้ไหม เด็กชายที่ใส่ชุดสีเขียว มีเวนดี้ มีคู่หูเป็นนางฟ้า ชื่อ ชื่อ
ทิงเกอร์เบล
ใช่ เขาสองคนอยู่ในเมืองที่ไม่มีวันตาย เมืองนั้นชื่อว่า เมือง
เนเวอร์แลนด์
จริง ตรงนั้นไงล่ะ มีหรือเปล่า น่าจะอยู่แถวนี้สินะ ทิ้ง หยุดเล่นได้แล้วช่วยกันหาสิ เงาจ๋า อยู่ไหน เงา
โอ้ปีเตอร์แพนฉันว่าแล้วว่านายจะต้องกลับมา ฉันเก็บเงาของนายไว้ด้วยนะ หวังว่ามันคงจะไม่ยับยุยี่ไปก่อนนะ นายเอาสบู่ติดมันไม่ได้หรอก นี่สิฉันจัดการให้ ฉันสงสัยจังเลยว่าทำไมนายนั่นถึงจับเงาของนายได้นะ
มันกระโดดใส่ฉัน ตอนที่ฉันมานั่งฟังเธอเล่านิทานน่ะสิ
นิทานของฉัน แต่มันเป็นเรื่องของนายนะ
ใช่ แล้วฉันก็เอาไปเล่าให้พวกเด็กหลงทางฟัง มันชอบมากเลยนะ
ดีนะที่นายมาตอนนี้
ทำไมล่ะ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้ฉันจะต้องกลายเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ต้องแยกห้องนอนนะสิ
งั้นเธอก็ไม่ต้องให้ฉันฟังแล้วสิ
ใช่
ไม่ ฉันไม่ยอม เอางี้เธอไปกับฉัน
ไปไหน
ไปเนเวอร์แลนด์
เนเวอร์แลนด์เหรอ แล้วเราจะไปกันยังไง
พวกเราจะบินไป
บินเหรอ
ใช่
แต่ว่าฉันบินไม่ได้นะ
ง่ายจะตาย ขอแค่ ให้เธอเชื่อและศรัทธาในความฝัน
แต่ แต่ฉันไม่ แต่ฉันไม่เชื่อในความฝัน
ชน ชนรู้อะไรไหม ในเรื่องนี้ มีตัวละครตัวหนึ่ง ที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นตัวละครที่น่าสงสารมากเลยนะ จำได้ไหม
จะจำไม่ได้ล่ะ
พ่อพ่อไอ้ขี้ขลาด
พี่ขาดฉันเหรอ
ยังแกไม่สร้างกับผู้ผู้ผู้กับพวกแกแบบลูกผู้ชายหรอก แกจะทำได้แค่บินเหมือนนกแก้วที่ขี้ขลาดยังไงล่ะ
ไม่เคยมีใครว่าแพ้ขี้ขลาดและจนรอดชีวิต ฉันจะสู้กับแกแบบตัวต่อตัว โดยไม่ใช้มืออีกข้างด้วย
งั้นก็แปลว่าแกจะได้บินงั้นหรอ งั้นเรามาเริ่มกันเลย
งั้นเราไปเดินเล่นกันต่อไหม
อ้าววันนี้ไม่ไปเซ็นเตอร์เหรอ
เดือนนี้แค่ซื้อของก็พอ
โอ้ผู้กำกับ ผู้กำกับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึงครับ เราเลย โอเคอ่ะมารู้จักนักแสดงกันบ้าง นะครับ
สวัสดีครับแน็ทบีคอมปีสี่ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะอุ๋งอิงค่ะวิทยาปีหนึ่งค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์เคมีสิ่งแวดล้อมปีหนึ่งค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอเชิญผู้กำกับเรื่องแรกด้วยครับ
อ้าวบีบีหล่น อ่า อ่า อ่า
มาถึงไหม
อ่า
กำลังเดินมาแล้ว
อ่า มาแล้ว มาแล้ว
อ่าโอเคอ่ะอีกครั้งหนึ่ง ครับ แนะนำตัวเลย
ชื่อ ชื่อไออยู่วิศวะปีสาม
ครับผู้กำกับเรื่องแรกเป็นผู้กำกับเรื่องแรกโอเคก็เดี๋ยวต่อไปนะชมรมเราก็จะมีงานค่ายมุกหนอกสองนะครับสำหรับใครที่
สนใจ
สนใจเป็นค่ายที่สอนเกี่ยวกับ
พื้นฐานการแสดงทั้งหมด
พื้นฐานใช่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ฟรีตลอดงาน
ค่าย ค่ายจัดอยู่ในช่วงวันที่
วันที่ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด
ไม่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบค่ะ
อ๋อยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะไปกันได้ค่ายนี้ฟรีเนาะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ เดือนตุลา ฟรีฟรีหมดเลย
ลองมาเปิดโอกาสสำหรับการทำละครเวทีครั้งหนึ่งให้กับตัวเองสักครั้งหนึ่งก่อนจบอะไรอย่างนี้โอเคขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากครับสำหรับวันนี้ครับ
ใช่